พอเราคุณฝนเอ้ยพอแล้ว โอ้ กุ้งผม ปลาผมปล่อยไว้ในไหนานี่ไปหมดแล้ว มันเรียบร้อยแล้วครับนาย เรียบร้อยครับกุ้ง แม่น้ำกับปลานิล อยู่ในไหนานี่ครับผมพี่น้อง ไปหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับผมณขณะนี้ น้ำแก่งได้รอบล้อมนาผมเอาไว้หมดแล้ว โอ้โห นี่นะพี่น้องอันนี้นะคอยพี่น้องเหลือแถวเดียวนี่พี่น้องนี่ แถวเดียวรอทางนี่ น้ำแกงอ้อมไปหมดนะครับ ถ้าเป็นออกรถก็ขาดซึกตั้งกำแพงอ้อมไว้แล้วฮะ โอ้โหบ้านหลังคาแดงเจ้าเก่า เมื่อพ.ศ. 2017นะครับเราหุ่นเมื่อกันน้ำท่วมครับยังเป็นกันอยู่ ถ้าปีนี้2023น้ำก็จะขึ้นมาถึงขีดเก่าแล้วนะ โอ้โหเขามาลีคอยพี่น้องเอ้ย เขามาลีคอยเขามาลีคอยแล้วโน้นเดี๋ยวนี่ละ และแล้วน้ำก็รอบล้อมไปหมด ช่วยด้วยครับผมหน่วยงานภาครัฐช่วยด้วย น้ำท่วมเขา